สวัสดีครับทุกคน อันนี้คือ The Sims 4 part ที่ 2 นะฮะ EP 2 Season 2 EP 2 โอเคครับ เดี๋ยวเรากลับเข้ามาในบ้านนะฮะ มีใครอยู่บ้าง มีโอดริชอยู่บ้านหนึ่งคนเมื่อวานเราถึงไหนนะ เมื่อวานเราถึงเพลโตใช่ไหม ว่า อ้าวทำไมไม่ไปโรงเรียนวะ อ๋อ ให้เพลโตไปทำความรู้จักกับคนหนึ่งคนแล้วก็หายไปนะฮะ ก็เลยไม่ได้ไป แต่ใช้ vacation day ไปนะครับ ไอ้นี่ไอ้ vacation day อันนี้ถ้าบางคนไม่รู้จักก็คือเหมือนแบบวันหยุดที่เราสามารถหยุดได้อะแต่ถ้าเราจะหยุดก็โทรไปบอกที่ทำงานก่อน อะไรทำนองนี้ Hire agent คืออะไรวะ อ๋อ ของไอ้
Off Borma.
ที่ขายรูปแน่เลย
Shalbo Yorib Tumba.
เราโทรไปบอกก่อนนะครับ take vacation day เช่
Sawada Beamy.
นไอ้นี่จะทำงานอ้าวทำแล้ว
Froben.
เราก็ต้องโทรไปบอกเขาก่อนว่า วันนี้เราจะหยุดนะ อะไรอย่างเงี้ย
Uh-huh.
นะครับ
<laughs>
Aldrich has hired an agent. He can now negotiate for more money from his painting. โอ้เยี่ยม งั้นเดี๋ยวเราลองกันเลย Classic ทำ Classic Painting นะฮะ โอเคเจ้าหนุ่มนี่ไปทำอันนี้ให้เสร็จ Play on a jungle gym while playful. Playful ทำยังไงให้ playful วะ Take a bubble bath น่าจะทำให้ playful นะครับ Aldrich is almost Aldrich birthday age up to อันนี้ก็เกือบแล้วเหมือนกัน เดี๋ยวให้มันโตพร้อมกันไปเลยนะฮะ จัดงานเลี้ยงวันเดียว โอเค วาดรูปวาดรูปฮะ เพลโต มีเพื่อนคนไหนบ้างไหมเนี่ย มีเวอร์นอน มีเจค ไปหาเพื่อนเพิ่มดิ แต่วาดรูปนี้เสร็จเดี๋ยวผมไปหาเพื่อนเพิ่มหนึ่งคน ไอ้แนนซี่นี่จะมาไหมวะเนี่ย หาเพื่อนเพื่อให้มาไองานวันเกิดนะครับนี่ใคร ฟรานซิสแตนฟอร์ดมันแก่วะ เอาคนแบบว่าปกติดิ มิเซอันนี้ก็ได้วะ เป็นคนหนุ่มคนเดียว เดี๋ยว ทักทายกัน แนนซี่ อันนี้ดูหยิ่งไปนะฮะ ผมว่ามันคงจะไม่มางานเลี้ยงเรา มีเมซา มีใครอีกไหมไม่มีแล้วเหรอ งั้น ไอ้ป้านี่แก่ไป เดี๋ยว ได้อยู่ ไอ้ป้า คุณป้า เดี๋ยว คุณป้ามานี่ ปุ๊บ มีแต่คนแก่เต็มเมืองหมดเลยนะฮะ
Fimpi.
เกรกชาลส์ ตอนนี้ก็ได้เอามาหนึ่งคน ไอ้ดำนะฮะ โทษ racist
Olaba.
<laughs> ผมสร้างเขาเองอ่ะ เดี๋ยวไม่มีใครแล้วเหรอ นี่ใคร เด็ดมา คีล่า ฮอตัน ฮอลตัน
Nibla.
กูดบายทำไมวะ ไปทักทายดี
Shaka T.
ไอ้หนุ่ม ไป friendly introduction เดี๋ยวลูกมึง playful แล้ว playful เสร็จแล้วไป play on the jungle gym นะฮะ play โอเค play on jungle gym ฮะ play on jungle gym while playful นี่ได้แล้วฮะ มันก็ playful อยู่นี่ ทำไมมัน play แล้วมันไม่ติดวะ Aldrich uncomfortable เดี๋ยวมึงรู้จักไอ้สาวน้อยคนนั้นยังนะเนี่ย ไป สีชมพูเนี่ย funny introduction ก็ได้ มึงชักช้า เอ้ย มีคนใหม่ ใคร ไปด้วยฮะ คนนี้ด้วย ทำความรู้จักคนเยอะๆครับ เผื่อว่าจะได้ทำเป็นเพื่อน รีบไปดิโบทำไมอ่ะ ไอ้อ๋อไม่ใช่ เดี๋ยว วิ่งตามไป
Zatorb.
ดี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 กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน กลับบ้านนะฮะ ไป กินข้าว นะครับ แล้วก็ วาดรูป หาย รูปหาย รูปไปไหนวะ เฮ้ย รูปอยู่ไหน อ้าว หายไปเลย หายไปไหนอะ ใครรู้บ้างครับ รูปมันหายไปไหน ไม่รู้ แต่ไอ้ลูกเนี่ย มึงทำอันนี้เสร็จยัง Play on a jungle gym why playful นี่มึงไม่ playful เหรอเนี่ย นี่มันชื่อ jungle gym จริงไหมวะเนี่ย Look at me monkey bars jungle gym ชื่ออะไรวะ Jungle Gym เป็นยังไงอะ แป๊บนะครับ อันนี้คือ Jungle Gym ใช่ไหมเออ งั้นเราไปผิดที่ฮะ เราต้อง แถวนี้ไม่มี Jungle Gym ให้เล่นฮะ เรายิ่งไม่มีตังค์อยู่ด้วย ทำไม โห ผมอยากได้ Plot of Land สองหลังนี้มากเลย เพราะว่าจะได้สร้างบ้านให้คนอื่นอยู่ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรา travel ครับ travel ฮะ ไอ้หนุ่มนี่เมื่อไหร่จะเสร็จ มึงไป เราว่ารูปก็หายไปเลย เออ โดนแดกไปแล้วครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราส่งมันไป park อันนี้ ไปเล่น jungle gym นะฮะ โอเค เอ้ย ผมลืมตั้งนาฬิกา ไม่เป็นไร ตั้งนาฬิกาทีหลังก็ได้ อันนี้ผมว่ามันคงจะ elapse มาประมาณ 5 นาที ผมก็ต้องตั้งไว้ 20 start โอเค Magnolia Blossom เย้ ไป play parrot ไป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 เร็วก่อนที่เพฟูจะหาย นี่ เล่นไปฮะ
Zawachaza! Gwangi.
โอเค
Verona.
Achieve level 5 นี่ไง ไอเด็กน้อยจิ๋วคนนี้ที่เราอยากรู้จัก เดี๋ยวเดี๋ยวมีสองคน มีคนนี้ชื่อว่า อะไรวะเนี่ย มองไม่เห็นชื่อ ชื่อที่อะไรเนี่ย โอ้โห อยู่บน ทาเลีย จอห์นสัน มีทาเลีย จอห์นสัน มีแต่เด็กครับแถวนี้ เรารู้จัก โอลิเวีย สเปนเซอร์ คิม ลีวิส ดีกว่า ชื่อยาวนะ โอเค ตรงนี้มีคุณป้า คีราโฮลตัน คนเมื่อกี้นี่เอง นี่มีเจเกเลียม โอเค ชงขมง ปึ๊บ รู้จักกันดิ เป็นอะไรกันวะเนี่ย รู้จักกันยัง
Gara Bronji.
มันรู้จักกันดิ Funny introduction ก็ได้ เดี๋ยวมึงเป็นอะไรกัน เป็นอะไรกัน เป็นอะไรกัน เออ กูกลับบ้านละ
Benoy!
Switch control to Aldrich เลย แล้วให้นะมันกลับมาเองฮะ เพราะเราต้องรีบสร้างภาพวาดนะครับ create paintings ถ้าอยากจะรู้ว่าผมอาจบางคนอาจจะอยากรู้นะฮะ เดี๋ยวผมเปิด setting ให้ดูนะครับ setting ของ gameplay อยู่ไหนวะ นี่อยู่นี่นะฮะ ผมติ๊ก fill empty homes ออก คือ NPC หรือพวก townie จะไม่ย้ายเข้ามาอยู่บ้านที่โล่งๆนะครับ แล้วก็ auto age play sims ก็ on อยู่ ก็คือชีวิตดำเนินต่อไปนะฮะ auto age unplay sim ก็คือพวก townie ที่เราไม่ได้เล่นมันก็ดำเนินชีวิตต่อไปเหมือนกัน แล้วก็ disable autonomy for selected sim ก็คือเหมือนว่าเราเลือกซิมคนนี้อยู่ เขาจะไม่ auto นะฮะ แต่คนอื่นจะยัง auto อยู่ปกตินะครับ lifespan ก็ normal ธรรมดาเนี่ยฮะ แค่นี้ฮะ control ก็ผมใช้ The Sims 3 control The Sims 3 camera age scrolling ก็ on อยู่ ไม่พลิกแพลงนะฮะ โอเค เหมือนเดิมครับ โอเค เดี๋ยว Aldrich บอกให้ไปวาดรูปมาว่ายน้ำอะไรวะเนี่ย Resume large classic painting จะจัดวันเกิดเลยดีไหม วันเกิดให้โอริชก่อนนะ โอริชไม่ต้องมีวันเกิดหรอกนะ แต่วันเกิดลูกสาวต้องมี หมายถึงลูกสาวไม่ต้องมีวันเกิดหรอก แต่โอริชต้องมีดิ <laughs> โอเค มันเป็นคนเฮี้ยมา ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราคุก ให้ลูกสาวโตก่อนครับ Blue Confetti Cake ครับ ให้ลูกสาว คลอเดต โอเค เป็นวาวนี้เข้ามากระเป๋าฮะ Emotion ดิ้งดิ้งไม่เหอะ เกะกะตั้งนานละ นี่เป็นไร มาคุยดิ ว่างไหมฮะ Beg for new toys
Chunga.
นี่ไม่มีความวอนตรงไหนไหม โอเค ได้ Blue Confetti Cake เดี๋ยวทำอะไร Add birthday top candles ฮะ เยี่ยมครับ แล้วก็ให้นี่มาเป่าฮะ Taste frosting เยี่ยม แง้ม เฮ้ย ภาษาอะไรวะเนี่ย ฮาโปฮาโปอะไรวะ โอเค ต่อฮะ เป็น หญิงสาวครับ แต่อ้วนน่ะ เดี๋ยว ตอนแรกเป็น Creative ใช่ไหม เฮ้ย ตอนแรกเป็นอะไรวะ Social Butterfly งั้นเราให้เขาเป็น ให้เขาเป็น Big Happy Family อะ Successful Lineage ให้เป็นไงดีฮะ Soulmate Serial Romantic ให้เป็น Successful Lineage ดีกว่า ไปครับ Cheerful แล้วก็ มีความ Childish ฮะ เยี่ยมครับ ไปฮะ ไปแล้ว คลอเดตเดี๋ยวผมให้เขาแต่งชุดต่างๆนานาก่อนแล้วเดี๋ยว ผมให้เขากลับมาใหม่ครับ โอเค โอเคครับ กลับมาแล้วฮะ โอเค โอ้ย ได้เข้าจมูก โอเค เดี๋ยวเค้กอันนี้เก็บไว้ก่อนนะฮะ เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน มีภูมิใจนะฮะ ลูกสาวโตขึ้นอีกคนหนึ่ง โอเค resume large painting ครับ
Camp Overuda Dibawit.
คุยกันหน่อยฮะ ผมเปลี่ยนท่าเดินให้หลายคนแล้วนะครับ
Sorspa?
เพราะว่า
Kitsune?
มันท่าเดินมันซ้ำผมลืมเลือกนะครับ ตอนแรก
Ayivka.
ให้นี่วาดรูปต่อไปเรื่อยๆนะฮะเจียน
Balaroo.
Jenja. Breshi.
ไม่ใช่เจียนดิชื่อจาง เดี๋ยวไอ้นี่เพื่อนเรานี่หว่า ไป ทักทายครับ เพราะว่า พรุ่งนี้เราจะจัดงานเลี้ยง มั้ง
Merca
อาจจะจัดแต่ว่าผมขอทำความสัมพันธ์เป็นเพื่อนให้ดีก่อนนะฮะ
Ulak. Storna
Family
Uh-huh.
Enthused about cake
Emre Parla Dimp. Hobie Ray Sorzu.
โอเค นาดีนยังไง ความสนุกติดศูนย์ฮะ มึง ขึ้นไปข้างบน ออกวันเกิดด้วยว่ะเออลืมไปนั่งหัวโต๊ะฮะไปนั่ง นั่งนะ นาดีนมาเนี่ย เล่นก่อน นะครับ play game play Sims Forever ก็ได้ Aldrich
Beamy. Deeple.
โอเค คุยไปเรื่อยครับ
Hana Heart. Rasha Par
Get to know ฮะ
Benar.
ให้อีกความสัมพันธ์เดียวแล้วก็ขึ้นไปวาดรูปต่อให้เสร็จนะฮะ ช่วงนี้มันวุ่นวายวะ เดี๋ยวจะเพิ่งเล่น iPad ครับ บนโต๊ะอาหารห้ามเล่น ไปอาบน้ำฮะ ส่วนคุณหนูไปกินครับ คุณหนู คนนี้ ไม่ ไปอาบน้ำฮะ อาบน้ำ อ้าว เดี๋ยวนะ ไอ้นั่นกูหายไปไหนวะ ไอ้อ่างอาบน้ำหายไปไหนอะ หายไปไหน ทำไมมาอยู่ในนี้วะ งง อะไรวะเนี่ย อะไรวะ Can intersect object object อะไร object อะไรวะ มึน อะไรวะ กูงงมากเลยเนี่ย object ไอ้คือไอ้น้ำเนี่ยนะ เออ น้ำกลับมาอีกแล้ว คืออะไรวะเนี่ย ทำไมมันเป็นอะไรกันนะ งงชิบหาย น้ำอะไรวะ ทำไมมัน คือห้ามวางทับน้ำใช่ไหม เออ อ่ะ พอใจยัง แล้วก็ แถมให้ ชงไป take a speedy shower ครับ ส่วนไอเด็ก
Boy, Mikabara.
นาดีเล่นเกม10วิก็อันนั้นเต็มฮะ ความสนุก จองอาบน้ำไป ขอเด็ดกิน อันนี้เดี๋ยวมากินทีหลังครับ เดี๋ยว แป๊บนึง เปลี่ยนชุดกัน เดี๋ยวไม่ athletic เปลี่ยนชุด everyday โอเคเราก็ไปโกเฮียนิดนึง เก็บข้าวเก็บของครับ เก็บจาน คาเดต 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 ช่วยแม่เก็บจานหน่อย ดี ใส่ตัวไว้ homework ทำยัง Not started ทำ
Oh.
เดี๋ยวนี้ อันนี้โยนทิ้ง ทำเล่มใหม่ฮะ นี่ทำอยู่ ชง ทำครับ ทำทุกคนครับ ทำไมไอ้นั่นกูหายไปกันหนึ่งแล้ววะ ไม่หายดีกว่าอยู่นี่ โอเค แป๊บหนึ่งวุ่นวายแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง แชทวิดเป็นว่าไม่ไป hunger ฮะ แล้วก็ Aldrich วาดรูปเมื่อไหร่จะเสร็จวะเนี่ย อ้าว World Class Painter Expressionistic แสดงว่าอันนี้เป็น Masterpiece ครับ 7,000 โถ Congratulations Aldrich just finished masterpiece admire เยี่ยม Sell painting yes sell painting ราคาต้นมัน 7,700 นะครับ เราขายได้ 7,700 ทำไม ทำไม ขายได้ 7,700 เรามี agent เรามี expressionistic เรามี marketable เรามี creative visionary ทำไมมันเป็นอย่างนี้ครับ Expressionistic emotional works of art regardless of their actual mood เยี่ยม สามารถวาดรูปอะไรก็ได้นะฮะ ตอนนี้โดยไม่ต้องสน แล้วเราจะมาลอง sad painting ครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ผมได้ masterpiece จาก sad painting
Wiggle!
เคนี้ถ้ากินข้าวเสร็จมานอนฮะ
Glibon Kusa.
เบนว่า ไปทำงานเสร็จไปนอนฮะที่เด็กจิ๋วนี่ทำงานเสร็จไปนอนครับ
Ufa. Alvinva. Ooks.
อันนี้ทำงานเสร็จไปนอนทำไมมึงจำเตียงตัวเองได้ดีจังวะ
Promise.
เก่งมาก โอ้โห จำเตียงได้ทุกคนเลยครับ จริง
Uh-huh.
ทำไปเถอะฮะ ไอ้นี่ก็ไปนอนแล้วครับ อยากมีลูกอีกคนไหมฮะ ยังไม่แก่เลยนี่ <coughs> เอาไว้ก่อนฮะ บ้านเมือง เยอะครับ ล่มจม แต่ตอนนี้อยากมีอ้อลืมบอกคือ Family Tree มีแล้วนะครับ มีตั้งนานแล้ว Genetic คือที่ผมเลิกเล่นครอบครัวเดนเพราะว่า มันไม่จำว่าเป็นพ่อแม่เป็นลูกกันนะฮะ ในเหตุผลนิดนึงนะฮะ แต่อันนี้ให้วาดรูปไปเรื่อยๆก่อนครับ ไอ้หนุ่มอย่าเพิ่งแชทครับ อย่าเพิ่งไปนี่ละไปส้วมแล้วก็ไปนอนฮะ นาดีน อันนี้ทำเสร็จแล้ว โอดริช วาดเสร็จยัง วาดเสร็จแล้วนี่ เชลซีเกลลี่ ขายได้1,600ทำไมขายได้นิดเดียววะ ฮังเกอร์ negotiate with agent เหรอ ทำได้ไหมเนี่ย ถามดิ
Sarde Sminchida.
เดี๋ยวผมต้องไปหาข้อมูลว่าไอ้ agent นั่นทำอะไรได้นะครับ
Libs, Glorp.
โอเค เนี่ยมาวางไอ้นี่ไว้ที่โต๊ะอาหารดิ ของไอ้หนุ่มนี่ ของไอ้นี่ ของไอ้เด็กนี่
Basima.
กินข้าวให้เสร็จแล้วก็ไปนอนครับ เยี่ยม บ้านเราสงบสุขครับ แต่ ผมว่า ผมจะพอดไว้แค่นี้ก่อน นะฮะ เพราะว่า ผมทำแบบว่าสั้นๆไม่ได้อะ ไอ้ผมทำแบบยาวๆไม่ได้ เพราะว่า มันจะ กิน ไอ้ความยาวของคลิปนะครับ มันจะกิน เน็ตไปเยอะพอสมควรนะครับ ก็เลย หมายถึงมันอัปโหลดช้านะฮะ ในความหมายของผมที่จะสื่อ ก็คือ ต้องหยุด part นี้ไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวอัปโหลด แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มาต่อใหม่ นะครับ โอเค เจอกันฮะ พรุ่งนี้ บ๊ายบาย